วันนี้เรามาหาหนูเดย์โอ้บ้านหนูเดย์บรรยากาศดีดี หนูอยากกินใช่ไหม ทำไงก่อน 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 ทำดีๆ
ขอบคุณค่ะยังไง
ขอบคุณค่ะก่อน
What you say?
ขอบคุณค่ะ แครอทของโปรดหนูเดย์ค่ะ เดซี่ มาหาย่าสิ มาหาย่าเร็ว ลุกมา คิดถึง คิดถึงย่าไหมคะ คิดถึงย่าไหมคะ หนูเดย์คิดถึงย่าไหมอ๋อ คิดถึง คิดถึง คิดถึงย่าใช่ไหมคะ คิดถึงย่า คิดถึง คิดถึงย่าจังเลย คิดถึงย่าจังเลย ไปดูสิ ไปดูที่แม่ทำอะไรอ่ะ หอมจังเลย หอมจังเลย ฮะ อุ้ยหอม ไหนดูสิ ว้าว น้ำขนมจีน หนูเดย์กินได้ไหม หนูเดย์จะกินขนมจีนกับย่าไหมฮะ หนูเดย์กินได้ไหมขนมจีน กินไหม กินไหม ฮะ อ๋อกิน ลมเย็นจังเลย ว้าว บ้านหนูเดย์บรรยากาศดีดี ลมเย็นสบาย มาย่าขอ ย่าขอเร็ว ย่าขอ ลมแรง ขนปลิวแวะๆเลย ใช่ไหมหนูเดย์